มาหาร้านนั่งค่ะ ไปในเมืองมาแล้วบ่ใส่ใส่เสื้อส้มมาก็บ่ได้ใส่มันหนาว อากาศหนาว เสื้อส้มอยู่ข้างใน ใส่เสื้อส้มอยู่ข้างใน อากาศมันหนาวหนาวเนาะ แปดสิบองศา แต่ว่าก็มีแสงแดดอยู่ ร้านนั่ง ขนมขนมมีจักรยานด้วย จักรยานก่อน แฟนค่อยก็ซื้อของซื้อกับข้าว เจ็บหู แว่นหนีบเจ็บหู รีแบนด้วย ซื้อเพราะว่า พอได้ใส่อะนะพอได้พอได้ใส่นำเขาของยี่ห้อ ไม่คาดหมายไม่คาดคิด มันมีอันต้นไม้บังข่อยอะนะ ต้นไม้บังแดดไว้ ไคอยู่ดอกฝนบ่ตกมื้อนี้ ฝนตกนี่โอ้ย คนเอาของไปขายเนาะ มันก็บ่ได้ขายแล้ว มันเป็นของเก่า ของเก่าเขาเจ้า ของเก่ามันก็คือของเก่าอะล่ะ มันจะสิขายจั่งใด ทุกวันนี้มันก็โรคระบาดมันเยอะ เขาบ่ให้ใช้ของนำกัน โรคระบาดหลาย ที่ว่าสงครามซูดานแม่นบ่ บ่รู้ว่าฝ่ายใดมันก็เป็นฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายรัฐทหารนั่นล่ะเขาเจ้า ผิดกัน บัดทีนี้เขาก็เลย ไปยึด เขาเอิ้นว่าห้องแล็บบ่ ห้องแล็บเชื้อโรค เชื้อโรคห้องแล็บ เขาก็ขู่ว่า สิเอา เชื้อโรคออกมาแปดเปื้อนใส่คน ห้องแล็บมีแต่เชื้อโรค ที่เขาอยากเจ้าไปยึดไว้ บ่รู้ว่าฝ่ายใด แต่ว่าก็ รัฐบาลบ้านเราก็ไป ช่วยเหลือคนไทยออกมาแล้วล่ะ เห็นเขาเจ้าบอกว่าให้มา ไปขึ้นเรือบ่เขาเอิ้น ไปขึ้นเรือข้ามฝั่งแล้วก็มาประเทศ ประเทศอิหยัง ซาอุหรืออียิปต์อิหยังนี่ล่ะ ไปออกมาทางนั้นก็ ทางรัฐบาลเอาเครื่องบินไปรับ อุ้ยลมแรงหนาว ข้อยสิได้เข้าไปนั่งในร้านบ่นี่นะข้อยว่ามานั่งตากแดดลมก็มาหนาวหนาวซั้น ข้อยมีของข้อยซื้อของมาอยู่อยู่ในจักรยานข้อยก็ขี้คร้านหอบเข้าไป นั่งท่าอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวให้เขาเอามาออกมาส่งเอา เขาสิเห็นข้อยว่า เห็นก็เอิ้นเอาโลดเด้อ เอิ้นเอาข้อยโลดข้อยนั่ง เนี่ยข้อยอยากเปิดร้านจั่งซี้ล่ะข้อยอยากมีร้านแบบนี้ ร้านบ่ต้องใหญ่แรงร้านจั่งซี้ร้าน เล็กเล็กไม่ต้องไม่ต้อง จ้างคนงานหลายเฮ็ดเอานะ ก็บอกอ้ายฝรั่งอยู่ว่าถ้าข้อยไปเมืองไทยนี่ข้อยอยากไปเปิดร้านแบบนี้ ร้าน เป็น อาหารเป็นมันทอดเป็นอาหารไทยล่ะแล้วแต่เราอยากเฮ็ด เนี่ยร้านบ่ใหญ่ร้านส่ำนี้อยากเฮ็ดส่ำนี้ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดใหญ่แล้วมันได้จ้างคน เสียเงินบ่ต้องจ้างเฮ็ดเอาเอง มีโต๊ะน้อยน้อยแน่ๆวางจัก หนึ่งสองสามสี่ห้าจักสิบโต๊ะก็พอ จั่งซี้ คล้ายคล้ายแบบ มันเป็นเขาเอิ้นอิหยังข้อยมักเฮ็ดจั่งซี้นะข้อยมัก มักเข้าครัวมักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดพอ เฮ็ดเล่นไปพอบ่เครียด เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป เขาเอิ้นว่าอิหยัง ความชื่นชอบความชื่นชอบของเรา แต่เราบ่ได้เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดอยู่บ้านของเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดของอยู่ของกิน ฮัลโหล ผัวยายนั่น ผัวคนข้างบ้านข้อยนั่นบ่ บ่เห็นเมียเลาเมียเลาไปไส แต่ก่อนสิเห็น สิเห็นเมียเลาย่างไปนำกัน แต่ก็บ่แน่ใจอาจสิแม่นหรืออาจสิบ่แม่น แนวบ่เห็นเพิ่นโดนน่ะนะข้อยก็เฮ็ดแต่งาน ข้อยเฮ็ดงาน แล้วไปน้อเพิ่นเห็นข้อยบ่น้อ ก็ต้องรอฟังเสียงฟังเสียงเขาเจ้าเอิ้น เพราะว่ามันบ่มีคนงานเดะอยู่นี่ เราเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เอิ้นไปเอาเองอะนะ เอิ้นเอาเราไปเอา ไปเอาอยู่เคาน์เตอร์ เขาออกมาเอิ้นเขาเจ้าบ่ได้ โอ้แล้วแล้วไปเอาของก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
Ja, die is nog niet afgeleverd.
พอดีเขา เจ้าเอิ้นเอา
Maar als mijn bellen of zo horen we eigenlijk bijna goed. Maar is het misschien, nou ja, je weet niet wat ze thuis doen. Hier uh, gaat het eigenlijk nooit zo. Kijk, alsjeblieft.
Dankjewel. ได้แล้วเห็นบ่ เอ๊ะเดี๋ยวดูก่อน ได้แล้ว ข้อยก็จะเอาไปกินที่บ้านข้อยบ่นั่งกินอยู่ร้านเขาข้อยจะไปกินอยู่บ้านข้อย เจอกันใหม่นะคะ ได้มาแล้วเห็นมัน เจอกันที่บ้านค่ะ